EP 2 ของการสร้างตัวตนสำหรับสูงวัยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายก็คือสิ่งที่เราจะพูดสิ่งที่เราจะทำคลิปเนี่ยเราต้องการส่งมอบคุณค่าของเราให้กับใครครับตรงนี้เนี่ยคนที่ทำ TikTok ใหม่ๆติดปัญหาทุกคนทำคลิปสเปะสปะก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคุยกับใครอยู่ ซึ่ง EP 1เนี่ยผมก็ได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราหาตัวเองให้เจอนะหาคุณค่า สิ่งที่เรามีค่าสำหรับคนอื่นให้เจอนะครับซึ่งเราจะเอาสิ่งนี้เนี่ยไปมอบให้ใครนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็จะมองตัวเองในอดีตครับตัวผมเองในอดีตเนี่ยก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับต้องการหารายได้เสริม ต้องการมีสภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมต้องการหาเงินออนไลน์นะครับไม่ต้องไปเจอคนไม่ต้องไปอยู่ที่คนเยอะๆนะครับผมก็หาครับว่าอะไรที่ผมจะสามารถทำได้บ้างนะครับซึ่งข้อมูลสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นหนังสือเป็นเว็บบอร์ดนะครับซึ่งมันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเอามาทำคลิปครับคลิปบอกวิธีการหาเงินต่างๆในโลกออนไลน์นั่นเองนะครับก็เป็นที่มาของช่องเซียนเป็ดเนี่ยครับก็ลองมองตัวเองในอดีตดูนะครับว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเราอยากจะไปบอกตัวเองในอดีตว่าให้ทำอะไรบ้างให้ทำอะไรแล้วมันจะทำให้มีผลลัพธ์บ้าง เราก็ลองคิดดูแล้วเราก็ทำคอนเทนต์ออกมาบอกคนที่เป็นตัวเราเองในอดีตนั่นเองนะครับถ้ายังนึกภาพไม่ออกอีกนะครับก็ลองนึกว่าเราเองเนี่ยเป็นหมอนะครับคนที่มาเนี่ยเขาเป็นหวัดแล้วเราจะต้องบอกเขายังไงว่ารักษายังไง มีวิธีแก้ยังไง มีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร มีวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้เกิดเป็นหวัดได้อีกในอนาคตนะครับเราก็ลองคิดมองภาพแบบนี้ครับคนที่เขามาฟังเราเนี่ยก็คือเขามองเห็นว่าเราเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่จะไปเติมเต็มส่วนที่เขาขาดนะครับตัวเราเองเนี่ยเวลาทำคอนเทนต์ก็จะต้องนึกเสมอครับว่าเราสามารถไปช่วยเหลืออะไรคนดูได้บ้างนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของการมีความรู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับก็อาจจะลองดูในเรื่องของการที่เราสามารถไปเปลี่ยนแปลงอารมณ์เขาได้หรือเปล่านะครับจากอารมณ์ปกติเป็นอารมณ์ที่มีความสุขหัวเราะนะครับหรือว่ารู้สึกกลัวรู้สึกตื่นเต้นนะครับเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับสมมุติว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นสินค้านะครับสินค้าของเราเนี่ยนะครับประโยชน์ของมันคืออะไรมันไปแก้ปัญหาอะไรนะครับเรามองตัวเองเป็นสินค้าแบบนี้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขายใครครับสินค้าของเราเนี่ยจะเอาไปขายให้กับผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้สูงอายุนะครับก็เหมือนกับเวลาถ้าเราจะขายของนะครับเราจะขายนมผงเด็กเนี่ยนะครับเราไปขายให้กับ คนที่เขาไม่ต้องการเนี่ยเขาจะซื้อไหมนะครับก็ลองมองภาพแบบนี้ดูนะครับถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับก็สามารถไป Google ในเรื่องของ Persona หรือว่า Ideal Customer Avatar ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการเอาตัวเองในอดีตเนี่ยเป็น Persona นะครับหรือเราจะโฟกัสในเรื่องของความสนใจก็ได้นะครับบางทีแล้วเนี่ยนะครับเพศอายุวัยนะครับมันไม่ได้กำหนดว่ามันจะแบบนั้นเป๊ะๆนะครับมันจะเป็นเรื่องของความสนใจ สมมุติว่าเรามีความสนใจแบบเดียวกันนะครับเราก็พยายามทำเรื่องที่เราสนใจเนี่ยดึงดูดกลุ่มเป้าหมายเข้ามาเพื่อสร้าง community นะครับซึ่ง CEO TikTok เนี่ยเขาก็บอกไว้นะครับว่าการทำ TikTok เนี่ยมันก็คือการสร้าง community นะครับเราดึงดูดคนสนใจแบบเดียวกันมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่อง TikTok ของเราเป็นผู้ติดตามนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สร้างระบบนิเวศในการที่จะขายของนะครับสิ่งที่เขาสนใจนั่นเองนะครับก็ถ้าฟังมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่เข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายคืออะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับติดปัญหาอะไร